เทคนิคจดนิติบุคคลแบบไหนที่ช่วยคุณประหยัดภาษีนะคะ ถ้าวันนี้คุณเองทำธุรกิจในรูปของบุคคล และอยากเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนิติบุคคลอะไรที่จะทำให้คุณประหยัดภาษี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ในการทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลปกติทั่วไปอะค่ะ รายได้หักรายจ่ายเหลือกำไรเท่าไหร่ตัวกำไรตรงนี้ค่ะจะต้องเอามาคูณในอัตราภาษี ซึ่งถ้าปกติเป็นนิติบุคคลทั่วไปกำไร 1 บาทแรกจะต้องเสียภาษีในอัตรา 20% นะคะ แต่กฎหมายเองอะค่ะก็มีช่องของกฎหมายที่จะช่วยคุณนะคะ สามารถจ่ายภาษีได้แบบถูกๆ ตั้งแต่กำไรแรกนะ ถึง 300,000 แรกอะได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีถ้าเข้าในเงื่อนที่กฎหมายกำหนด มันจะต่างกันนะ ถ้าคุณเป็นนิติบุคคลทั่วไปกำไร 1 บาทแรกเสียภาษี 20% แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลในรูปของ SME นะคะกำไร0ถึง3แสนบาทแรกได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษี และกำไรตั้งแต่ 301,000 ถึง 3 ล้านคุณเสียภาษีเพียงแค่ 15% กำไร3ล้าน1ขึ้นไปค่อยเสียภาษีในอัตรา 20% สมมติง่ายๆนะ ถ้าวันนี้ทุนในการจดทะเบียนของคุณมากกว่า 5 ล้านบาทขึ้นไป สมมติเราจดทะเบียนเริ่มต้นที่ 10 ล้าน พอเริ่มต้นที่ 10 ล้าน คุณก็เป็นเหมือนนิติบุคคลทั่วไป ไม่ว่าคุณจะจดเป็นห้างหรือจะจดเป็นบริษัทก็ตามกำไร 1 บาทแรกสมมติคุณได้กำไรมาอยู่ที่ 5 ล้านรายได้หักรายจ่ายได้กำไรมา 5 ล้าน ถ้าคุณเป็นนิติบุคคลทั่วไป คุณก็ต้องเสียภาษีให้สรรพากรถึง 1 ล้านบาท แต่ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจในรูปของ SME ก็คือทุนจดทะเบียนของคุณตรงนี้ค่ะ ไม่เกิน 5 ล้านนะ และรายได้ในกิจการของคุณนะคะ ต่อปีนะคะไม่ถึง 30 ล้าน คุณก็ถือว่าเป็น SME และถ้าคุณนะคะได้กำไรมาที่ 5 ล้านเท่ากัน แต่คุณเป็น SME อะค่ะ คุณจะเสียภาษีเหลือเพียงแค่ 805,000 บาทเท่านั้น นี่คือข้อดีของคนที่ทำธุรกิจ SME เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณจะเริ่มต้นเป็นนิติบุคคลใหม่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์แนะนำคุณควรจะจดนะคะ ไม่เกิน 5 ล้านบาท และรายได้ไม่เกิน 30 ล้าน คุณก็ได้สิทธิ์เรื่องของ SME ช่วยคุณเซฟภาษีได้ค่ะ และถ้าอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ